อยากทำให้ลูกเป็นเด็กขยันไม่ยากครับทำข้อเดียวคือการบอกให้ลูกนะครับรู้เลยว่าหลังจากที่ลูกเรียนจบแล้ว ไม่ว่าจะจบชั้นอะไรก็ตาม บอกลูกไปเลยครับว่าหลังจากที่ลูกเรียนจบ พ่อแม่จะไม่ให้ทรัพย์สินอะไรลูกอีกเลยครับนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ทำกับผมนะครับผมบอกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเลย ประโยคเดียวนะครับ สอนพูดบ่อยๆ จนเขารู้ว่าคุณพูดจริง แล้วผลสุดท้ายเด็กทุกคนนะครับลูกคุณเป็นคนฉลาด เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำตัวยังไง เขาถึงจะสามารถอยู่รอดต่อไปในอนาคต และทำยังไงถึงจะขยัน แล้วก็มีชีวิตที่สบายขึ้นครับ รักทุกคนนะครับ อยากให้พ่อแม่ที่ฟังคลิปนี้นะครับ เข้าใจว่าหลักคิดนี้คือหลักคิดที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณพยายามจะโอ้โลมดูแลลูกคุณ แล้วบอกลูกคุณว่าลูกไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่มีเงินให้ ผมบอกได้เลยว่าลูกคุณจะโคตรขี้เกียจเลย แล้วลูกคุณนะจะเป็นคนที่ไม่เอาถ่านเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเลย ดังนั้นต้องบอกเลยว่าหลังจากจบมหาลัย หลังจากเรียนจบแล้วคุณจะไม่ให้เงิน